มึงว่าตามวิคันนี้ทันปะ
อันหัวแตก
มึงว่าตามวิคันนี้ทันปะเดี๋ยวดูเดี๋ยวดู เดี๋ยวดูไอ้บีมึงตามรถไถทันเปล่าเลยเลย
โอ้ยลง เฮ้ยเอาที่ไหนอ่ะ แสงได้ป่ะ ถ้ารถมันเยอะแสงได้
เดี๋ยวรู้ ได้
แสง
บอกแล้วแซงสบาย โอเคครับก็สวัสดีเพื่อนทุกคนนะครับ สวัสดีชาวยูทูบครับ นี่อยู่กับบรรยากาศเย็นๆครับวันนี้ อาจารย์วี โชกุนก็จะพามาส่งเครื่องให้ลูกค้านะครับ หลังจากที่ ฟิตใหม่เสร็จแล้วนะครับ เลย ออกเกียร์สองไปเลยเพื่อน
มองแม่งเลยแค่แม่งไอ้ยัน
ไป อยู่กับอาจารย์บีนะครับ นี่ครับวันนี้จะไปส่งเครื่อง ET นะครับทำอะไรบ้างบีทำอะไรบ้าง
เปลี่ยนลูก
เปลี่ยนลูก
เปลี่ยนลูกให้ตามใจ
เปลี่ยนลูกปืนตับใหญ่
บ่าวาว
ดีบ่าวาวนะครับ
เพื่อ
ใส่มันเครื่องแล้วก็ นะครับครบเซตของการฟิตเครื่องนั่นแหละคันนี้ สำหรับ ET นะ วันนี้เราจะไปส่งลูกค้ากัน ไปกับเจ้า TF ครับ105มากับบางม่อนนะครับผม
เฟืองดังให้กล่าว รถผมติดเฟืองดัง
เฟืองดังนิดหน่อย
เฟืองเครื่องนะ
แต่วิ่งไวอยู่นะครับ ด่วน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  ชิลเลยครับวันนี้ เดือนตุลานะครับ อากาศเริ่มเย็น แต่ว่าตอนวันก็ร้อนปกติ มีตอนเย็น ก็เริ่มเย็นนะครับ หรือว่าที่ไหนฝนตกน้ำท่วมกันบ้างนะแต่พิจิตรก็มีท่วมบ้างเป็นบางทุ่ง ไม่ก็ถามว่าเยอะไหมก็โซนอำเภออื่นนะเยอะแต่ผมอยู่อำเภอเมืองท่วมไม่เยอะเท่าไหร่นะครับ เนี่ยในทุ่งเนี่ยท่วมแต่ก็ออกไปไกลนะที่น้ำท่วมแต่แถวบนๆนี่ไม่ท่วม อะไรครับเข้าซอย ไปอยู่ใกล้ๆแม่น้ำน่านนะครับ คือบ้านที่ว่าเราจะไปส่งเครื่องเนี่ยอยู่ตรงข้ามกับบ้านเราเลยนะแต่ว่าอยู่คนละฝั่งแม่น้ำน่านนะครับ เราก็เลยต้องไปอ้อมข้ามสะพานนะครับ จานวีก็รับทำเครื่องนะ ไม่ค่อยได้ไปถ่ายรถเกี่ยวแล้วเดี๋ยวนี้ ซ่อมเครื่องอยู่ที่บ้านนะครับ
แค่มันก็คือด้วยมืออ่ะ เจ้าของเครื่องอยู่ไหนนะ
โอ้มาถึงบ้านแล้วครับบ้านไหนพี่
บ้านหลังนู้น
จับแล้วจับไม้แก เอามือขนีบเข้า เอาจักรแลขนีบได้ไหมนะ
เอาตรงไหนบอกจุดก่อน
ตรงนี้เลยเนี่ยเดี๋ยวลุงจะเอาขึ้นตัวนี้
ได้
วางไว้ตรงนี้เนี่ย
หนึ่งสอง
เครื่อง E T 11แรงนะครับ
วางตรงนี้เลยวางเลยวางเลยหนูค่อยๆวาง ลองสายไปนี่จับมันไม่ถึงมือหรอกแหม่
มือหมุนนะ
วางไว้ตรงนี้
อ่ะ
เอามือหมุนลงไปด้วย
ลอง อ้าวแม่ไปจะติดไงผมไม่ได้ใช้คูโบต้า แป๊บนึง ยังมีดังเดียวให้ไหน
เครื่องอันนี้มันดังเพราะอะไรอย่างนั้น
มันนุ่มมันเป็นห้องของไม้แบบตะเวิน มันจะเงียบจะติดง่ายแต่ให้นู่นอ่ะเสียงดังเขก แต่ถ้าหน้าหนาวอ่ะติดยาก
เดี๋ยวลุงจะไปออกรถใหม่สักตัวว่าแล้วถ้าแต่งเครื่องไอ้ตังของเขามั่ง
อยากไปจัดงาน
ทำไม
ผมเป็นคนซ่อมเครื่องผมยังไม่อยากได้เลย
มันเป็นไง
ครับตอนนี้ซิ่งกลับบ้านแล้วนะครับผม
ยังมีแถมมันจะไม่ได้
ตอนนี้ก็จะดึกแล้วเฮ้ยไม่ใช่จะค่ำแล้วนะ ไอบีก็ยังจะไปหาลากไม้ต่อนะครับ ลากไม้อีกคลิปนึง
ไปเดี๋ยว
อันนี้ คลิปมาซิ่งหลังถนนชิวๆมาส่งเครื่องกันแล้วกัน ประมาณนั้นประมาณนั้น
เดี๋ยวพี่หายตอนเลี้ยวอ่ะ เดี๋ยวพี่หายเลยอะ
รถบีมันนิ่งมันก็เลี้ยวแรงได้เอง เราจะข้ามสะพานวัดดานนะครับแม่น้ำน่าน
ถ่ายตอนเลี้ยวมาเลย
โอ้ยไอ้ดันมึงค่อยๆเถอะ
เดี๋ยวพี่หายเลยตอนเลี้ยวอ่ะผมจะคว่ำอ่ะ
ไม่เหมือนนะเดี๋ยวมันก็คว่ำ เนี่ยครับแม่น้ำน่านหน้าวัดดานนะครับผม
เฮ้ย
ตำบลไผ่ขวางก็ที่เขาแข่งเรือยาวกันนะครับ สนามเจ้าถิ่นของพญาชาละวัน
พอน้ำท่วมไม่เคก็ขึ้นมาขัดหัวบันได
ใช่ ใช่แล้ว พอน้ำท่วมน้ำเยอะไอ้เข้ก็จะขึ้นเอ้ยไอ้เข้มันขึ้นมาขัดบันไดใช่ปะล่ะ
ขัดหัวบันได
ขัดผมด้วย ค่ำแล้ว
พ่อมันไม่ได้ยินเสียง
ไม่รู้เอ้ย ไม่รู้ว่าตรงนี้มีไฟเปล่าเฮ้ยไฟติดเปล่าวะ
ติดตรงนี้แต่ตรงนู้นไม่ติด
เฮ้ยมึงว่าตามวิคันนี้ทันปะ
หน้า อันหัวแตก
มึงว่าตามวิคันนี้ทันปะเดี๋ยวดู เดี๋ยวดู ไอ้พี่มึงตามรถไถทันเปล่าเลย
โอ้ย เฮ้ยเอาที่ไหนอ่ะ แซงได้ป่ะ ถ้ารถมันเยอะแซงได้
เดี๋ยวรู้ ได้เดี๋ยวพ่อดู
โอ้ยยังไงก็ทันที่ไหนด้วย เอาเดี๋ยวไปว่ะ
ให้รถเก่งแซงก่อน ให้รถเก่งแซงก่อน เอาไป เฮ้ยด่วนเลย
ไปแซง
บอกแล้วแซงสบาย มีการหันหน้าไปยิ้มอ่ะ
โอ้ โคตรแรง
แรงจัด
แรงไม่แรงแรงแม่งหมดเลย
ไอ้เหี้ยไอ้เนี่ย
เฮ้ยมึงรู้ไหน หน้าเป็นไงนะ คนขับไอ้นี่คนอันนั้นเหวอ
เออ เว้ยจ้ะ
ได้ถ่ายหน้าไหมล่ะ
ไอ้เรียกว่านะเขาอยู่แรงก็เริ่มเลย
ไอ้คนขับรถไถอะร้องหูแรงที่หายแรงขนาดนั้นนะ
แต่ไอ้เนี่ยตอนแรกมันใส่แมสอยู่แล้วใช่ไหม
อะไรเปิดแมสจอดูแล้ว เฮียแม่งตาย เดี๋ยวกูไอ้ต้นกินเลย
อย่าจี้อ่ะอย่าจี้อ่ะ
ไอ้คนขับรถไถมองหน้าหรือด่าไอ้ที่แรกก็ไม่หาแล้วมาไอ้ตอนมอง
อันนี้ก็เป็นเส้นถนนหน้าบ้านผมนะมันจะเป็นทางตรงนะครับ ประมาณเกือบ2 กิโลเลยนะ ก็ไม่ค่อยอันตรายเท่าไหร่นะครับสำหรับ ยัง
ตามรถหน้าไหม
ไงก็เป็นห่วงเราเป็นห่วงเรื่องความปลอดภัยอยู่แล้วนะครับ แต่ว่าก็คือ เราก็ ต้องดูเวลาด้วยนะว่าตอนไหนควรจะขับเร็วได้ไม่เร็วได้อะไรเงี้ย ไปโอเคถึงบ้านแล้วไปไหนอ่ะ โอเคครับสำหรับคลิปนี้ก็จะมีประมาณเท่านี้ก็แล้วกันนะครับ
แหมขำจนลืมถ่ายคลิปเลย
ตอนนี้เปิดไฟนี้เลยนะ เพราะว่าไฟหน้านะขาดไปแล้วนะครับ
ขำจน
ตอนเร่งมาแล้วครับแล้วไฟมันเกินนะครับทำให้หลอดเสียนะครับหลอดขาด โอเคครับคลิปนี้จะมีมาเท่านี้ก็แล้วกันนะครับสำหรับใครชอบคลิปนี้อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามครับเนี่ยไฟสูงไฟต่ำปรับได้ตามที่ รถคนอื่นเปิดไฟสูงมานะครับไม่ได้ปรับตามมือ ไป สำหรับคลิปนี้ก็ต้องขอบคุณครับผมสวัสดีครับ